สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับ Minecraft และตอนนี้เราอยู่ในโลก oneblock แล้วก็ใส่มาเพิ่มเติมมาหนึ่งอย่างก็คือ Soundscape ก็แค่เพิ่มเสียงธรรมชาติเฉยๆนะ ดินหล่นชิวก็ ทุกคนก็รู้เลยเยอะ ก็ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า oneblock มันเล่นยังไง ก็สิ่งที่เราจะเพิ่มเติมก็คือตายของไม่ตก เพราะว่าเราน่าจะตายไปเยอะ อย่าตกอย่านะอย่าตกนะอย่า ต้องขยายพื้นที่ ไม้ give me some wood yes โอเค finally โอเคโอเค โอเคขยายมาทางนี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้มาสร้างโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้ โอเคได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอเคโอเคโอเคเริ่มได้ด้วย ดีดีดีมั้ง โอเคเอาไม้มาอีก give me a wood โอเค แล้วก็จึ๊บจึ๊บ จึ๊บตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรให้คราฟมากนะใช้มือทุบดินไปก่อน โอเคใช่เราตายของไม่ตกก็ เราจะลงไปวางบล็อกข้างล่างนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้ โอเค วางบล็อกไปเรื่อยๆขยายอาณาเขต ชึบโอเคตอนนี้เราได้พื้นที่ขนาด3 คูณ 3แล้วก็มีตัวคราฟอีกหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้วางบล็อกด้านล่างของมันก็อาจจะตกลงไปด้านล่าง ใช่ใช่ slab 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 ชึบ ชึบ แล้วก็อะไรประมาณ ทำไงนะ ไม่ได้เหรอ เอ๊ะ แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวขุดตัวตัดไม้ไปก่อน ขอหาวิธีวางบล็อกด้านล่างนี้ ก่อนละกัน ชึบโอเค เอ๊ะ คือตอนนี้เราตายได้อู้โอเค วางได้แล้วเมื่อกี้วางได้เมื่อกี้วางได้เมื่อกี้วางได้โอเคโอเคโอเคนะว่าดีมากดีเยี่ยม ชึบ โอเค แล้วยังไงต่อ ไม่รู้ อืม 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 โอเค โอเค แล้วก็ตรง นี้ ไม่วางไม่ได้ ตรงนี้ แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วตอนนี้เราก็ได้ที่รองแล้ว ชี แม่โจ้ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะว่า บล็อก slab บล็อกหนึ่งมันจะช่วยของไม่ให้ของตกได้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้นะ คิดว่า โอเค แล้วก็ขุด ไปเรื่อยๆ เราจะเอา อ๋อนี่ไง เมื่อกี้นะต้อง เฟอร์นิเจอร์ mod เฟอร์นิเจอร์ ใช่ เราลง mod เฟอร์นิเจอร์ด้วย ชึบชึบชึบ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็จะได้อุปกรณ์ที่เราควรใช้แล้วนะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะขึ้นเลเวลใหม่ โอ้ ตอนนี้เราขึ้นเลเวลใหม่แล้ว โอเค มีเอฟเฟกต์ด้วย แต่เหมือนกับว่าตอนนั้นเราขุดแล้วเราตก อุ้ย เหมือนกับว่าเราขุดแล้วเราตกลงไปด้านล่าง ก็เราก็น่าจะต้อง ทำให้มันเป็น แบบ โอเค ทำอะไรลงไปเนี่ย ต้องทำแบบนี้ โอเค แล้วก็อือ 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 ชึบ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  ชึบชึบ ขอใช้เวลาและสมองแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เรานับว่าเราวางได้แล้ว โอเค โอเค อึด อึด ฮึดชิ ฮึด โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตอนนี้ มันใกล้มืดแล้ว มันใกล้มืดแล้ว โอเค นี่ไง เสียง ตอนกลางคืน อัน อะไรไม่รู้ จริงๆเราควร ทำให้เกาะของเรามันไปอยู่ด้านล่างหินอันนี้สัก1บล็อกนะ มันจะได้ทำให้เรารู้ว่าอันนี้มันคือบล็อกที่เราขุดได้ เพราะบางทีเราอาจจะเผลอไปขุดสิ่งที่เราขุดไม่ได้แบบ แพลตฟอร์มด้านล่าง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตุ้ม ตก แต่ของก็ไม่หายนะของไม่หายของไม่หาย แต่แค่ว่า มืดตื้อๆเลย ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ขยายพื้นที่เพิ่มอีก อ่ะ โอเค ชึบชึบ ไอ้ย่ามีกล่องด้วยทางน้ำ แล้วทำไมไม่ให้มาตั้งนานโอ้ยชี่โอเคมาตอนนี้เราก็ได้ถังน้ำมาแล้วนะ ก็น่าจะดี โอ้ออกอีกแล้วได้ถังน้ำอีกแล้วถังน้ำ2ถังเราทำน้ำ infinity ได้ นับว่าดี โอเค เก็บเก็บเก็บโอ๊ย เก็บของให้หมดเอาของมาแปรรูป ชึบชึบโอเคงั้นก็ดีที่เราไม่ต้องสร้างกล่องเพิ่ม ชึบชึบเอ้ยเกือบหล่น แล้วก็เอาของยัดเข้าไปในกล่อง เราน่าจะต้องสร้างที่ขุด หินนะ ที่ขุดหิน ชึบ แล้วก็ ชึบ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  ขวาน ชึบโอเค เราได้อุปกรณ์หินมาแล้วยกเว้นพลั่วเพราะว่า โอเคพลั่วไม้ก็น่าจะได้แล้วนะ โอเค ขุดต่อ ของ ทางลาวาเอ้ยเราสามารถสร้างลาวา infinity เครื่องปั๊มหินนั่นแหละอะไรสักอย่าง เราสามารถสร้างเครื่องปั๊มหินได้แล้ว yes sir ชึบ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  คิดว่าเราจะขยายเกาะด้วย คิดว่าเราจะขยายเกาะด้วยการใช้ แผ่นอันนี้นะเพราะว่ามัน มีประโยชน์กว่า มันคุ้มกว่าการใช้ไม้ปกติ มันคุ้มกว่าการใช้ดินหรือไม้เป็นบล็อกในการต่อ โอเค ชึบชึบ โอเค ตอนนี้เราก็ขยายเกาะมาเยอะมากแล้วนะ ต่อไปเราก็จะสร้าง สิ่งที่เรียกว่า เครื่องปั๊มหิน ก็เราก็จะสร้างในรูปแบบที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำหรือว่าทำไม่รู้สิ มันเป็นรูปแบบ easy peasy มันทำยังไงนะ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ลาวาเต็มบล็อก มีแค่น้ำที่ไม่เต็มบล็อก แล้วเราก็มั่นใจได้เลยว่า ไม้เราน่าจะไหม้นะ แบบไหม้แบบ เกรียม เรามีเอาขุดหินก่อน หา supply โอเค มีหิน หิน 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 give me give me everything ชึบโอเค ประมาณ นี้ แล้วก็ เดลไลท์เราไม่ได้ใช้นะ ชึบชึบแล้วก็ตึบตึบตึบ เออ หมด ชึบ เฮ้ยอาหาร Finally some food อย่างน้อยเราก็ได้ขนมปังมาแล้ว3ก้อน เฮ้ย เราปลูกต้นไม้ได้ ปลูกไว้ตรงไหนดี เปลี่ยนตรงนี้เป็นหิน เพราะว่าเราก็จะเอา ตรงนี้มาแปะตรงนี้แล้วก็เอาดินมาวางไว้ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิน sapling ตรงนี้ เอ้ยเมล็ด seed yes โอเค แล้วก็ ดินไม่โดนลาวาทำลาย แล้วหลังจากนั้น ก็เอาตรงนี้วาง ตรงนี้ ชึบ แล้วก็ชึบ แล้วก็ชึบ ชึบ ตรงนี้เป็นน้ำ แล้ว ตรงนี้ก็ลาวาใช่ไหม โอ้ no อ่ะ ไฟไหม้ โอเค โอเค โอ้ มีหินเกิดด้านล่างนั้น โอเค นี่ แล้วหลังจากนั้น แปะ แปะ yeah finally now we got a infinite stone เดี๋ยวนะเราได้ถัง3ถังตอนไหนเนี่ยไม่รู้ แล้วเราก็จะเอาของพวกนี้ มาสร้างเป็นบ่อน้ำ infinity เต้ เต้ ต้องมี echo ด้วย ชึบแล้วก็ชึบผิดอันชึบ ชึบ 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 เฮ้ย ชึบชึบ ปึ๊บ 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 แล้วหลังจากนั้นเราก็จะสร้างบ่อ4คูณ4ขึ้นมา เอ๊ะ4คูณ4หรือ2คูณ2ไม่รู้สิ ต้องสร้างไปเถอะ มันเป็นการสร้างที่สวยสดงดงามมาก ใช่ นี่มันคือสลับ แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้เป็นบ่อ ขอเอาวัสดุเหลือใช้มาทำแทน นี่มันเรียกว่ารีไซเคิลต่างหาก โอเค เดี๋ยวเราก็ ขุดตรงนี้จนกว่ามันจะขึ้นโซนใหม่เลยละกันนะ โอ้กล่อง potato ตอนนี้เรายังไม่หิวเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเราหิวได้ด้วยหรือเปล่า แบบนะคิดว่าเราจะต้องสร้างฟาร์มด้วยจริงๆก็ได้ กล่องอุ๊ เราได้ลามะ นะว่าดี ขอ tame แป๊บ โอ้ tame ได้แล้ว tame ได้แล้ว หลังจากที่เราได้ลามะ เราก็จะต้องสร้างคอก ชึบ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  ชึบชึบชึบ แล้วก็ชึบได้รู้ว่าชึบชึบ สวัสดีเจ้าลามะอย่าเดินอย่าเดินไปมั่วอย่าอย่าอย่า ไม่ตกลาวาหรอก ใช่ไหม ใช่ไหม ชิมิเยชิมิเยชิมิเย ซาลาลาลา ไป ไปจากตรงนี้ ออกไปได้ไหม โอ้ โอ้ โอเคออกไปจากตรงนี้นี่แหละ แล้วก็ชึบชึบชึบ แล้วก็ชึบชึบชึบ แล้วก็ ชึบ ปักไว้ตรงไหนดี คงไม่มีอะไรหรอกมั้งถ้าเกิดเราปักตรงหน้าบ้านเรา แล้วก็ชืบ ชืบ ชืบได้แค่นี้ไม่เป็นไร เรามีไม้อีก ชืบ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  ชืบชืบ skibidi dop dop ปูปูปับ โอเคได้รั้วเพิ่มอีก3อัน แล้วเราก็จะเอามาวางแบบนี้ เข้าไป เข้าไปเข้าไปในนี้ อี ผลักเข้าไปโอเค มันดูแคบไปนะแต่ ช่างเถอะ แล้วก็ชึบชึบชึบ ชึบ ไม่มีไม้ ไม้ไม่มี ไม่มีไม้ไม้ไม่มี ชึบ แล้วก็ชึบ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  ชึบ แล้วก็ชึบโอเค ใคร เอาน้ำออกไปนี้ หรือว่าน้ำมันหายไปอยู่แล้ว ไม่รู้เหมือนกัน เราอาจจะต้องขยับตรงนี้ ออกไปนิด นึง อย่างน้อยก็มันก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งโมเมนตัม ในการที่มันจะ ไม่หล่นลงไปใน ลาวามั้ง ไหนๆแล้วก็มีหินแล้ว แล้วก็เอามาสร้างเป็นเตาเผา ตรงเอ็กโคด้วยมันดูจะได้ดูอลังการแล้วหลังจากที่เรามีเตาเผาแล้วก็ มาทำชาโคแล้วโอเค ขุดบล็อกกันได้ต่อ อู้ถังลาวาอีกแล้วเฮ้ย อู้แร่เหล็ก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  เหล็กเหล็กเหล็ก Give me everything เงือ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  เฮ้ยอ๋อตกใจหมดทาน เจอทาน เอ๊ะ เดี๋ยวนะเราเข้าสู่เลเวล3ตอนไหน หรือว่ายังไม่ได้เข้า วันนี้คือส่วนหนึ่งของเลเวล2ไป แล้วเราก็ได้ถังลาวาอีกแล้ว นี่ไม่รู้เหมือนกันเรามาทำอะไรโยนทิ้งตรงถังขยะแบบพกพา โอเค เอา charcoal มาเอามาเผา แล้วก็ได้เวลาขุดต่อ ได้ seed อีกแล้ว ซึ่งตั้งแต่เล่นมาเรายังไม่หิวเลยนะ เอ๊ะ ตุ๊แครอทแครอท ชึบ เอาเป็นว่าคลิปจบเพียงเท่านี้ไม่มีอะไรต่อแล้วกูบาย